พันปีแล้วที่ฉันยังหายใจอยู่ ความทรงจำทับถมจนบางครั้งฉันไม่แน่ใจว่าอันไหนคือชีวิตจริง อันไหนคือความฝันที่ถูกทิ้งไว้ในกาลเวลา คนที่ฉันรักทุกคนผ่านไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องหรือแม้กระทั่งลูกหลานที่ฉันอุ้มด้วยมือตัวเองตอนแรกฉันร้องไห้ทุกครั้งแต่พอผ่านไปหลายร้อยปีน้ำตาก็กลายเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยฉันไม่ได้หยุดเศร้าแต่เหมือนความเศร้ากลายเป็นอากาศอยู่รอบตัวตลอดเวลาจนแทบไม่รู้สึก โลกหมุนเวียนเร็วขึ้นเรื่อยๆจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ ในยุคหนึ่งกลายเป็นเศษซากในอีกไม่กี่ร้อยปีภาษาเปลี่ยนศาสนาเกิดใหม่ เทคโนโลยีโผล่ขึ้นมาแล้วก็ตายไปฉันเคยคิดว่ามนุษย์จะเรียนรู้จากอดีตแต่เปล่าเลย พวกเขาสร้างสงครามเดิมๆเพียงแต่ใช้เครื่องมือที่ต่างออกไป ฉันเองก็ไม่ได้รอดพ้นจากความแปลกแยกทุกครั้งที่เริ่มผูกพันกับใครฉันก็รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่ามันจะจบลงอย่างไร ไม่ช้าก็เร็วฉันจะต้องยืนอยู่ท่ามกลางหลุมศพอีกครั้งจนตอนนี้ฉันไม่แน่ใจแล้วว่าความรักคือพรหรือคือคำสาปแต่ในความว่างเปล่าก็ยังมีแสงสว่างเล็กๆที่ทำให้ฉันยอมอยู่ต่อไป คือการได้เห็น ความใหม่ ที่มนุษย์สร้างขึ้นแม้ว่ามันจะไม่เคยคงอยู่แต่ทุกครั้งที่ดอกไม้ผลิบานเสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้นหรือใครสักคนกล้าที่จะฝันฉันยังรู้สึกว่ามีเหตุผลให้ฉันอยู่ดูต่อไปพันปีสอนฉันว่าความหมายของชีวิตไม่ใช่การตามหาสิ่งถาวรแต่คือการได้เห็นชั่วขณะเล็กๆที่สวยงามแม้จะสลายไปในพริบตาด้านมืดมนจนเกือบหมดศรัทธาพันปีฉันไม่ได้เป็นมนุษย์อีกแล้วแต่ก็ไม่ใช่พระเจ้าฉันเห็นโลกเกิดขึ้นแล้วแต่สลายครั้งแล้วครั้งเล่าเห็นเด็กที่ฉันเคยอุ้มกลายเป็นฝุ่นเห็นเมืองที่ฉันเคยสร้างกลายเป็นซากปรักหักพังทุกครั้งที่ฉันยื่นมือช่วยโลกก็ยังวนกลับมาทำร้ายตัวเองเหมือนเดิมฉันกลายเป็นสิ่งที่ยืนดูอยู่ห่างๆเหมือนคนยืนริมผาเสียงหัวเราะของผู้คนกลายเป็นเสียงแว่วๆที่ไกลเกินเอื้อมฉันมองพวกเขารักกันเกลียดกันสร้างฝันแล้วทำลายฝันของตัวเองฉันเคยพยายามเป็นครูเป็นผู้ปกป้องเป็นนักบันทึกแต่ในที่สุดฉันก็ยอมแพ้สิ่งที่ฉันเหลืออยู่คือหัวใจที่ด้านชาบางครั้งฉันคิดว่าตัวเองเป็นเพียงเงาผีที่ติดอยู่ในกาลเวลาไม่มีที่ไปไม่มีเหตุผลจะอยู่ด้านสงบจนเหมือนบรรลุพันปีฉันไม่ใช่พระเจ้าแต่ฉันไม่ใช่คนธรรมดาเช่นกันฉันเรียนรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นแค่ชั่วคราวทั้งจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่หรือดอกไม้ดอกเล็กที่ริมทางต่างก็ร่วงโรยเหมือนกันความสูญเสียไม่ใช่คำสาปแต่มันคือครูฉันไม่ต้องการควบคุมโลกแล้วไม่ต้องการให้ใครทำตามคำสอนฉันอีกต่อไปฉันนั่งอยู่ในสวนมองดวงอาทิตย์ตกครั้งที่ไม่รู้กี่หมื่นฉันเห็นเด็กๆหัวเราะแม้ฉันจะรู้ว่าพวกเขาจะจากไปแต่หัวเราะนั้นจริงแท้ในชั่วขณะและชั่วขณะนั้นคือความศักดิ์สิทธิ์ฉันค้นพบว่าความหมายของการอยู่ต่อไปไม่ใช่การเปลี่ยนโลกแต่คือการได้เป็นพยานให้ความงามเล็กๆที่เกิดขึ้นฉันไม่ได้ต้องการหนีความเจ็บปวดอีกแล้วฉันอยู่กับมันเหมือนอยู่กับลมหายใจ และนั่นทำให้ฉันสงบ สองด้านนี้อยู่ในตัวเดียวกันเหมือนน้ำกับไฟในแก้วเดียว บางวันฉันเป็นเพียงเงาที่หมดศรัทธา บางวันฉันเป็นเพียงลมหายใจที่นิ่งเห็นทุกอย่างเป็นเช่นนั้นเอง แต่ทั้งสองด้านนี้คือ ฉัน สิ่งมีชีวิตที่อยู่มานานพอจะรู้ว่าความมืด และความสงบไม่ได้แยกกันมันอยู่ด้วยกันเสมอ